แต่หวยแถวนี้มันบ่ใครมีปูดอก ปู มือละ3-4 โลนี่ได้อยู่ ถ้าเป็นหวยอยู่หน้าเนาะ แต่หวยแถวนี้มันบ่ใครมีปูดอก หอย
กูก็กินบ่ได้ปากกูโหบ่ทุนะ
ยามไข่ต้องกินรสยายมันจะได้แข็งแรง
บ่กินได้นี่ล่ะค่ะมันกินได้มันสิยากกว่า
ผลงานมื้อนี้จ้ะ <laughs> นี่ล่ะ พ่อใส่กี่อันเนี่ย หอยจุ๊บ หอยเชอรี่หอยจุ๊บก็น้อยใหญ่อยู่
ได้ ก้อยก็บ่ใส่บักพริกคือเก่าวันนี้
งามเนาะ เอาไหมเดี๋ยวก้อยอยู่ป่ะขอเจอไปเฮ็ดงานสวยแล้วพาได้กินอยู่บ่ละน้องง้วนอ่ะ
บ่กินจักเทื่อ
บ่ เหมียว แมวก็ได้
ของใหม่ก็23 23 16 31 30ปลายเนี่ย
กูตาไปซื้อหุ้นแม่ตั้ง60 บาทนะกูเก็บปากกูเบิด มึงอย่าข้างน้ำกูหรอกกูทั้งศูนย์กูเก็บปากนี่ กูก็กินบ่ได้ปากกูโหบ่ทุนะ
ยามไข่ต้องกินรสยายมันจะได้แข็งแรง
บ่กินได้นี่ล่ะค่ะมันกินได้มันสิยากกว่าบ่เคี่ยวมันก็อดบ่ได้เลย
ขั้นสมกินคือ <laughs>
คันต้มกินบ่เป็นคือจังแนวอื่นนี่ล่ะ โอ้กูปวดเอว ยากนะ แต่อันนั้นเด้ บ่ได้กินเลย เนาว่าจะเพียกูกินบ่
หอย
เขามาให้ห่อบักไงเที่ยวบ่ได้มันเจ็บปาก กัดปากได้ ก้อยก็บ่ใส่บักพริกคือเก่าวันนี้
งามเนาะ เอาไหมเดี๋ยวก้อยอยู่ป่ะขอเจอไปเฮ็ดงานสวยแล้ว5-6 ตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้5-6 ตัวนี่
เจ็บปากไปเฮ็ดงานประกอบ
ไปอยู่
เอา
ปู มือละ3-4 โลนี่ได้อยู่ ถ้าเป็นหวยอยู่หน้าเนาะ แต่หวยแถวนี้มันบ่ใครมีปูดอก
กูก็กินบ่ได้ปากกูโหบ่ทุนะ
ยามไข่ต้องกินรสยายมันจะได้แข็งแรง
บ่กินได้นี่ล่ะค่ะมันกินได้มันสิยากกว่า
หอย หอย น้าหัวก็มา เตือนสวยๆนี่ ปลากระแยง 5-6 ตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้5-6 ตัวนี่
เก็บปากไปให้งานประกอบ
ไปอยู่
เอา
หอยกับ
อันนั้นเด้ บ่ได้กินเลย เนาะมาจากเพียกูกินบ่
พายได้กินอยู่บ่ละน้องง้วนอ่ะ
บ่กินจากเพีย
บ่ ปู มือละ 3-4 โลนี่ได้อยู่ ถ้าเป็นหอยอยู่หน้าเนาะ แต่หอยแถวนี้มันบ่ใครมีปูดอก ไปสวยๆก็ได้ปกติไปสายๆยายมันออก <laughs> นี่เขาไปสายๆก็ยังได้อยู่ พอก่อยอยู่เด้หอยอันเชอรี่ก็ได้หน่วยใหญ่อยู่ จ้ะ หอยกับ 5-6 ตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้5-6 ตัวนี่
เก็บปากไปให้งานประกอบ
ไปอยู่
เอา
นี่ ปลาได้ปลานี่ปลากระแยง ปลากระแยง
เอากูก็มาสวยแท้กินแล้วมันก็นี่กูก็กินอันพักติ้วแกงพักติ้วกูว่านเขาก็ใส่บอกที่เขาใส่หลายหลายกูเลยโอ้เจ็บกูตาย กูเสียบปาก
ให้เพิ่นซื้อน่ะ
กินแม่ก็จะยำบ่ได้อันปากก็ได้ จำบ่ใส่บักพริก
30ไหม ใส่มุ้ง30 อัน หอย หอย ให้เพิ่นซื้อน่ะ
กินแม่ก็จะยำบ่ได้อันปากก็ได้ จำบ่ใส่บักพริก
ผมหอยจุก หอย กุ้งนี่ได้ตัวใหญ่ๆ <laughs> น้าหัวก็มา เตือนสวยๆนี่ ปลากระแยงเจ้าโอ้ยนอ เหมียว แมวก็กวนคน
โอ้ย
ต้ม แกะแล้วก็ล้างดีๆ หอยจุบกับหน่วยใหญ่
กินแล้วมันก็นี่กูก็กินอันผักติ้วแกงผักติ้วกูว่านเขาก็ใส่บอกที่เขาใส่หลายหลายกูเลยโอ้เจ็บกูตาย กูเสียบปาก กูตาไปคิวหัวแม่ตั้ง60 บาทนะกูเก็บปากปากกูเบิด มึงอย่าข้างน้ำกูหรอกกูทั้งศูนย์กูเก็บปากนี่
หอยกับ
บ่เกี่ยวมันก็อดบ่ได้นี่
ขั้นสมกินคือ
ขั้นสมกินบ่เป็นก็ยังแนวอื่นนี่ล่ะ โอ้กูปวดเอว ยากนะ
ให้เพิ่นซื้อน่ะ
กินแม่ก็จะยำบ่ได้อันปากก็ได้ จำบ่ใส่บักพริก
ผลงานมื้อนี้จ้ะ <laughs> นี่ล่ะ พ่อใส่กี่อันเนี่ย
กินแล้วมันก็นี่กูก็กินอันผักติ้วแกงผักติ้วกูว่านเขาก็ใส่บักพริกเขาใส่หลายหลายกูเลยโอ้เจ็บกูตาย กูเสียบปาก บ่เกี่ยวมันก็อดบ่ได้นี่
ขั้นสมกินคือ
ขั้นสมกินบ่เป็นก็ยังแนวอื่นนี่ล่ะ โอ้กูปวดเอว ยากนะ
หอย
กูตาไปคิวหัวแม่ตั้ง60 บาทนะกูเก็บปากปากกูเบิด มึงอย่าข้างน้ำกูหรอกกูทั้งศูนย์กูเก็บปากนี่
นี่ ปลาได้ปลานี่ปลากระแยง ปลากระแยง
เอากูก็มาสวยแท้
กิโลกันหมดอร่อยเลย พ่อจะ
แม่ถอดตายแล้วสู้กระเพรากูถึงท่านละกูก็เลยเห็นแล้ว
อย่ามาเป็นสารยาย
เอามันก็อีหลีก็
ได้หลายอยู่เด้อนี่เด้อ
ได้
งามเนาะ
บักพริกคือเก่าวันนี้
เอาไหมเดี๋ยวก้อยอยู่ป่ะขอเจอไปเฮ็ดงานสวยแล้ว หาหกตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้อหาหกตัวนี่
เก็บปากไปเฮ็ดงานประกอบ
ไปอยู่
เอา
หาหกตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้อหาหกตัวนี่
เก็บปากไปเฮ็ดงานประกอบ
ไปอยู่
เอา
หาหกตัว ปิ้งกับอิ่มย้อนอยู่เด้อหาหกตัวนี่
เก็บปากไปเฮ็ดงานประกอบ
ไปอยู่
เอา บ่เกี่ยวมันก็อดบ่ได้นี่
ขั้นสมกินคือ
คันส้มกินบ่เป็นก็ยังแนวอื่นนี่ล่ะ โอ้กูปวดเอว ยากนะ
หาใส่ตุ่มนี่มันก็บ่ได้อย่างเดียวเด้คันช่วงหนาปูหลายเฮาก็ได้ปูพร้อม แต่ว่าเป็นบางห้วย ถ้าห้วยอยู่หน้าน่ะโอ้ยปูผมหอยจุก หอย กุ้งนี่ได้ตัวใหญ่ๆ
ของใหม่ก็23 23 16 31 30ของใหม่ก็23 23 16 31 30
<laughs> แล้วหัวก็มา